นักศึกษาครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะฮะ หลังจากที่ส่งงานให้อาจารย์แล้วเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดว่านักศึกษาควรจะเอางานที่ส่งให้อาจารย์เนี่ยโพสต์เข้าไปใน ช่องการส่งกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อที่เพื่อนจะมองเห็น ที่ส่งงานให้อาจารย์เนี่ยเพื่อนมองไม่เห็น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปในแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็เข้าเหมือนเดิมครับเข้าไปที่ Moodle นะ แล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็เข้าไปในชุดวิชาที่เราลงทะเบียนไว้โดยใส่ password ใส่ account อะไรให้เรียบร้อยเข้าไป อาจารย์ ในระบบก็จะกำหนดอย่างนี้ครับว่าให้ โพสต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้โพสต์กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั่นก็คือนักศึกษาจะเอาไฟล์ เอาไฟล์ที่นักศึกษาเนี่ยส่งงานอาจารย์เนี่ย ส่งมาที่นี่เพื่อที่เพื่อนจะได้เห็น และเพื่อนก็จะเข้ามาอ่าน เพื่อนจะเข้ามาอ่านพอเพื่อนเข้ามาอ่านแล้วก็จะสามารถที่จะให้ ข้อแสดงความคิดเห็นได้โพสต์เข้าไปตรงกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ย นะครับ ทีนี้โพสต์ไปครั้งแรกปุ๊บเนี่ยมันจะยังไม่มีกระทู้ นั่นแสดงว่าไฟล์ไฟล์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เราที่เรายัง ไม่มีเนี่ย ยังยังไม่ได้ถูกส่งขึ้นมานะยังไม่ถูกส่งขึ้นมา เอาล่ะทีนี้เราก็คลิกเข้าไปในนี้ คลิกคำว่าตั้งกระทู้เนี่ยนะครับ คำว่าตั้งกระทู้ แล้วก็ใช้คำว่าผัง วันนี้เราก็จะแลกเปลี่ยนเรื่องผังความคิดนะฮะผังความคิดหน่วยสอง หน่วยสอง นะแล้วเราก็ลงมา เขียนข้อความว่าผังความคิดหน่วยสองตรงสีแดงๆนี่ต้องใส่นะครับ ผังความคิด หน่วยสอง หน่วยสอง โอ้ผมพิมพ์ผิด เอาใหม่ผัง ความคิดหน่วยสอง นะ พอผังความคิดหน่วยสองปุ๊บแล้วก็อย่าลืมเอาไฟล์ที่เรา จะโพสต์นั่นก็คือไฟล์ที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับ โพสต์ขึ้นมา เพื่อที่เพื่อนจะได้เห็น นะฮะแล้วก็เลือกเสร็จก็อัปโหลด อัปโหลดแล้วเนี่ยนะครับไฟล์ก็จะขึ้นมาแล้วอย่าลืม อย่าลืม กดคำว่าโพสต์ลงกระดานเสวนาโพสต์ลงไปแล้ว แล้วก็จะมีขึ้นก็มีคำว่าต่อไปนะครับก็คลิกขั้นต่อไป เนี่ยก็คือ มีมีคนส่งขึ้นมาแล้วนี่คือผมส่ง ผมส่งขึ้นมาเห็นไหมฮะผมส่งขึ้นมาแล้วนั่นแสดงว่ามีมีกระทู้หรือมีการแลกเปลี่ยนตรงนี้ นะ มีการแลกเปลี่ยนตรงนี้เราก็ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาก็เข้ามาสมมุติว่าจะแสดงความคิดเห็นงานของผมก็ให้คลิกตรงนี้ครับคลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ตุ๊บขึ้นไป คลิกตรงชื่อเนี่ยนะมันจะมันจะมีช่องให้พวกเรา หนึ่งเราจะเห็น ว่าเอองานนี้เป็นยังไงดูงานเขา พอดูงานเขาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีคำว่าตอบกระทู้ให้นักศึกษาไปคลิกคำว่าตอบกระทู้ตรงนั้นอ่ะก็คือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานของเพื่อนหนึ่งอย่าลืมต้องดูงานของเพื่อนก่อนพอดูเสร็จแล้วก็ตอบกระทู้แสดงความคิดเห็นว่าเพื่อนคิดเห็นว่ายังไงนะครับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้จะมีอยู่สอง สองส่วนก็คือหนึ่งส่วนที่หนึ่งก็คือนักศึกษาส่งมานะครับส่วนที่สองก็คือ ให้เข้าไปคลิก คลิกงานของเพื่อนดูดูแล้วก็กดตอบกระทู้ ตอบกระทู้ก็จะทำให้ เพื่อนๆได้เห็นความคิดเห็นแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับนั่นก็คืองานที่ที่เรียกว่าโพสต์กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ